สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้จะพามาชมกับรถรุ่นขายดีค่ะ คันด้านหลังเลย Dbl XLT เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่อเท่มากนะคะทำเป็นงานสีดำเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ล้อแม็กบาเล็กนะคะ ด้านหลังด้วย คันนี้แต่งหล่อขนาดไหนเดี๋ยวตามส้มจี๊ดมาชมกันเลยนะคะจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ใส่กระจังนะคะ เป็นทรง Ranger Raptor ค่ะ สีเหลืองตัดขอบด้วยสีดำนะคะ สีเหลืองที่เห็นอยู่นี้คือเราติดสติกเกอร์เพิ่มเติมไปนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ติดอะคริลิก Ranger ค่ะ เป็นตัวนูนแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ ลูกค้าชอบสีเหลืองก็จัดให้นะคะ ฝากระโปรงค่ะ เป็นทรงฟิตนะคะ เป็นทรงใหญ่เต็มหน้าฝากระโปรงเลยค่ะทำเป็นสีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้านนะคะ รูปแรดนะคะทำเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะกันชนหน้าเดิมนะคะ ไฟโครมเดิมนะคะ คิ้วล้อใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบทรงได้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ลายดอกไม้เป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ เป็นฮอปสี่คูณสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ สีดำตัดขอบด้วยสีเงินนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ ใส่ยาง Monster ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ก็แก้มข้างนะคะ เขาจะเป็นงานโครเมียมแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อย นั่นคือรุ่น XLT ค่ะ สิ่งที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะมีตัวราวหลังคาค่ะ กันสาดเบ้ารองมือจับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนมือจับเป็นสีดำจากโรงงานเนาะ บันไดข้างนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถอันนี้ติดเพิ่มเนาะ บันไดเดิมจากโรงงานนะคะก้าวขึ้นลงสะดวกค่ะ ด้านท้ายก็ใส่บาร์เหล็กของ ที ที วาย ค่ะ เป็นบาร์เหล็กขายาวแบบนี้ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ลวดลายสติกเกอร์ลูกค้าก็สามารถจะเลือกได้เลยนะว่าชอบลวดลายแบบไหนค่ะ ด้านท้ายค่ะ ใส่ข้อไฟท้ายให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นข้อไฟท้ายสีดำค่ะ ด้านหลังนะคะ มีโลโก้ XLT แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ นี่มาจากโรงงานอยู่แล้ว กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ อันนี้เป็นรุ่น XLT นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับฟังก์ชันนะคะ อันนี้เป็นออปชันนะคะที่เราแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะสำหรับตัวรถเองเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะคะ Airbag เอ บี เอส เสริมแรงเบรกนะคะ กระจายแรงเบรกนะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันการพลิกคว่ำเป็นยังไงบ้างคะ ออปชันดีๆแบบนี้แล้วก็แต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้แล้วแต่งเท่แต่งหล่อนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามส้มจี๊ดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพจและช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ